สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Find Cat นะฮะหรือก็คือตามหาน้องแมวนั่นเองต่อจากคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันที่ด่านที่ 11 ถึง 20 ของ Chapter 1 นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ Start นี่ครับ My House เริ่มที่ 11 ตรงนี้มีรอยร้าวนะฮะมีเห็ดเก็บเห็ดได้ ทำอะไรได้อะ อันนี้ก็คลิกไม่ได้นะฮะ เออเอิม แล้วถ้าเอาไปรวมเนี่ย ฮะ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลย มุกมาริโอ ได้หรือเราต้องหมุนให้ได้แมวและถึงจะได้แมวมุกง่ายไปไหม <laughs> เอ๊ะ อันนี้คืออะไร เปิดอ้าวหมุนไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อผมไปปิดตัวนี้ งั้นเราต้องหมุนไปเรื่อยๆเลยฮะ ก็นี่ไงก็ได้แมวแล้วเนี่ย แล้วไงต่อ เอากลายเป็นหมามากินแทน โอเคผมเก็ตละ มาต่อกันฮะ <laughs> คือเมื่อกี้มันหลุดไปนะครับไม่ใช่หลุดสิมันค้างผมก็เลยเอาเข้าใหม่นั่นเองโอเคมาหมุนต่อ คือเมื่อกี้ผมว่าผมเข้าใจแล้วแหละคือเราจะต้อง ล็อกตรงนี้นะฮะและทีนี้เราก็จะสามารถ สลับได้นั่นเอง ก็จะเรียบร้อยฮะก็แค่นั้นแหละ <laughs> ไปครับไปต่อกันเลย13เลย ตรงกลางอ้าว ผมดูยังไงมันก็ตรงกลางนะ หรือว่าเราจะต้อง <laughs> ว่าแล้ว โอ้โหคราวนี้มีสิงโตด้วย มีด้านซ้ายนี่มีเขียดสิงโตได้ไหมยายายา แล้วคนบ้าแล้วสิงโตไว้ในบ้าน <laughs> เลี้ยงสิงโตเลยเหรอคนเราเอ้า คลิกผิดนะฮะจะคลิกตรงนี้ โอเคอันนี้มีเศษขยะ2อัน เคลี้ยงใส่สิงโตได้ไหมอย่าหาทำ แล้วก็มีอันนี้ มีอันนี้อีกหนึ่ง เร่งเวลาแล้วสิงโตก็ง่วงไม่เกี่ยว <laughs> มันจะทำยังไงนะเปิดประตู เคลี้ยงถ้าเราไปคลิกสิงโต สิงโตก็โฮกใส่เราอีก โฮกปิ๊บ <laughs> ไม่ใช่ ขออนุญาตลองวิวทิปแล้วกันว่ามันจะใช้ได้ไหมวิวทิปอ่ะเนี่ยมันเปิดไม่ได้อีกละวิวทิปนี่ผมเท่าที่สังเกตมาคือเดี๋ยวมันเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ แกทำให้ฉันดูแย่สิงโต <laughs> ทำให้ดูโง่ด้วยประเด็นนะ <laughs> เอิม ก็โหกเหมือนเดิม วิวทิป หนึ่งคือผมเก็ตว่าเราจะเวลาจะเปิดดูทิปเราต้องดูจากด้านนอกอย่าดูในเกมสองคือเรารู้ว่าเราจะต้องใช้ประโยชน์จาก ไอ้ก้อนๆ <laughs> กระดาษก้อนนี้3 อัน เมื่อกี้ผมไว้ตรงไหนวะ เหมือนจะอ๋อนะแต่ ก็ไม่ละ <laughs> ก็ไม่ละ เมื่อกี้ผมไว้แถวๆเนี้ยเนี่ย ตรงไหนสักที่หนึ่งหรือไว้ด้านนี้ เราต้องล่อสิงโตให้ออกไปด้วยวิธีการแบบแมวที่ไม่ใช่อันเนี้ย <laughs> ที่ไม่ใช่อันเนี้ย แล้วสิงโตมันเข้ามาอยู่ในบ้านได้ยังไง <laughs> ผมถามแค่นี้แหละสิงโตมันเข้ามาอยู่ในบ้านได้ยังไงบ้าบอไปเอามาจากไหนและฉันต้องทำเช่นไร อันนี้ผมไม่รู้จริงๆแฮะสงสัยเราต้องข้ามไปก่อนละกันนะครับสำหรับด่านนี้ถ้าหากว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันละกันส่วนผมจะ ไปหาแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้กันทีหลังละกัน มันคือยังไงอ่ะเพราะว่าแบบ เมื่อกี้มันพูดถึงประมาณว่าเรามีไอเนี่ย3ก้อนเนี่ยนะฮะซึ่งเราสามารถใช้ได้ไอกระดาษ3ก้อนเนี่ยแล้วเราจะต้องพยายามที่จะไล่เจ้าสิงโตเนี่ยออกไปด้วยวิธีที่ ทำเหมือนกับแมวซึ่ง เมื่อกี้ผมวางกระดาษไว้ตรงนี้เขาเขี่ยไปทางนั้น ผมก็เอ้ยเดี๋ยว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  อยู่ดีๆเราก็เจอทางสว่าง ซะงั้น แล้วก็วางไว้ตรงนี้ปะไม่ใช่เหรอตรงนี้ล่ะหน้าประตู เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเรามาลองกัน นะครับเจอทางสว่างอยู่ดีๆก็เจอทางสว่าง ทำไมคิดไม่ได้อันนี้ก็เปิดไว้อย่างนี้อันนี้ก็มาอย่างนี้ ปึ๊บ เปิดจึ๊บก็ไว้ตรงนี้ สิงโตก็น่าจะไปนี่ต่อนะฮะคิดว่า ใช่ไหม ไม่ใช่ แสดงว่าเราจะต้อง วางไว้ตรงไหนสักที่ เหมือนเราจะเจอทางสว่างแล้วก็มืดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราจะลองอีกสักหลายๆรอบ เหมือนเราจะเจอ exit แล้วนะฮะ แต่ exit แม่งใช้ไม่ได้ <laughs> อะไรกันนี่ ผมวางเราตอนแรกเราวางไว้ตรงนี้ มันก็จะมาตรงนี้ พอวางไว้ตรงนี้ก็จะมาตรงนี้แล้ว คือมันน่าจะเป็นไปได้ที่เราจะวางตรงนี้แล้วสิงโตก็จะคลานออกไป เอ้ยเดินออกไปข้างนอก หรือไม่ก็วางไว้อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเดินออกไป แต่มันไม่ยอมเดินอ่ะ เท่านี้เขี่ยก็ ขู่กันโชคทรัพย์กันอีก เอาไงดี ทิ้งลงถังขยะงอน ไอ้บ้าทำทำไม ข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> คงต้องข้ามจริงๆนะฮะ ไป ตอนนี้มีน้องหมานะครับ แล้วมี มีกระดูกแล้วกันอะกระดูกมากัน Bone to hide <laughs> กระดูกถูกซ่อนแสนซะงั้น ตอนนี้เรามีของทั้งหมด4อย่างนะครับ มีปลอกคอ work ไหม เอาปลอกคอใคร ทุย เอาปลอกคอไปได้สิงโตกลับมานะฮะ บ้าบอ ปลอกคอไม่ใช่ exit ของเรา งั้นตัวนี้ <laughs> เขินด้วย โอเค ไม่ใช่ งั้นอันนี้แหละ นี่คืออะไร คอตตอนเหรอ ก็ลากหมอนมา แล้วไงต่อ ขนแมว มีขนแมวแล้ว อันนี้ก็ให้ อ๋อ ให้หมาตามหาแมวให้หรือเปล่า นี่ไง ได้แล้ว เรียบร้อย <laughs> อัจฉริยะ โอเค ด่าน16แล้ว อันนี้เป็นไร เซฟ เราน่าจะต้องหารหัสก่อนนะครับ มีเปิดปิดประตูอีกแล้ว นี่คือหนังสือ มีค้อน มีตัวนี้ อย่าบอกนะแมวอยู่ในเซฟอะ <laughs> ตลก พูดเป็นเล่น ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไม มันคือการยัดของเข้าไปข้างในเหรอ 666 อยู่ละ ไม่ใช่ ทุบแม่มเลย โดนจับ เมื่อกี้นี้พอเราเอาที่วัดชีพจรไป ไม่ใช่ที่วัดชีพจร เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดูจังหวะการเต้นของหัวใจที่หมอใช้กันนะฮะ พอมาใส่ตรงนี้ปั๊บ มันหายไป อ้าว ใช่ใช่ มันหายไปนะฮะ ตั้งแต่ด่านเมื่อกี้แล้วทำให้ผมดูโง่ ด่านนี้ก็ยิ่งทำให้ผมดูโง่มากกว่าเดิมเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาลอง 1 2 3 แล้วกัน 1 2 แล้วก็ 3 Open ไม่ถูก แสดงว่าเหมือนเขาไม่ให้ใส่รหัสมั่วใช่ไหม ผมอาจจะเก็ตนะ ก็คือเราจะต้องฟังเสียง เมื่อกี้นี้คือเราเอาไอ้ที่ฟังจังหวะหัวใจนะครับ ไปใส่กับเครื่องตู้เซฟนะฮะ เราก็ต้องฟังเสียงจากตัวตู้เซฟนะครับ ถ้าหากว่าอันนี้ผมเดานะ ถ้าหากว่าเราได้ยินเสียงที่แปลกไปจากปกติ แสดงว่าน่าจะเป็นอันนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาลองทีละตัวกัน หรือผมมั่ววะ <laughs> หรือผมมั่ววะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่แน่ครับ โอเค 148 ครับที่ผมฟังแล้วมันมีจังหวะบางอย่างที่มันจะแตกต่าง โอเค ลอง โอเพน ฮะ คือมันไปอยู่ในนั้นได้ไง ใครเป็นคนล็อกให้ <laughs> แบบแมวปิดตัวเองแล้วก็เอามือทะลุกระจกออกมาปิด โคตรไม่มีเหตุผลเลย โอเค continue แล้วกัน <laughs> อย่าไปหาเหตุผลอะไรกับเกมแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห มีระเบิดนะครับ แล้วก็มีไดนาไมต์เนาะ แล้วก็มีแมวถูกขังอยู่ในกรง แต่แมวดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย มีหนังสือ หนังสือนี่เป็นคู่มือเปล่าแบบ มือใหม่ <laughs> ตัดสายไฟมือใหม่ ในหนังส่วนใหญ่แล้วเขาจะตัดสายสีแดง หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าวะ ลอง จึ๊บ บึ้ม แล้วถ้าเราเร่งเวลาล่ะ มันจะระเบิดไหม อันนี้ไม่ใช่ระเบิดเวลา อ๋อ มันมีด้านข้างผมลืมดูขอโทษฮะ พอเปิดกระจกแล้ว เปิด มีอันนี้ อันนี้คือสวิตช์แน่เลย เอาไปเชื่อมกับอันนี้ แล้วก็กด โอเค <laughs> บางอย่างผมน่าจะคิดเยอะไปหน่อยแล้วมั้ง <laughs> โอเค continue เลย มีเห็ด มีดินอะไรสักอย่าง มีสิงโตอีกแล้ว เกลียดมึง <laughs> โอเค ตอนนี้เรามีเห็ดทั้งหมด 4 ชนิดนะฮะ ซึ่ง น่าจะปลูกนะ คิดว่า เดี๋ยวนะ หรือเราต้องให้สิงโตกิน มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง อย่างแน่นอน เอิ่ม <laughs> น่ารักอะ่ะ กลายเป็นสิงโตน้อยนะฮะ เก็บมา คือถ้าเราเอาเนี้ยให้สิงโต สิงโตมันก็ต้องกลายเป็นสิงโตตัวใหญ่ ซึ่งมันไม่มีเหตุผลอะไรให้เราต้องทำอย่างนั้น อ่ะลอง อ๋อ ไม่ใหญ่ขึ้น แต่แค่ดุ โอเค ปกติก็ดุอยู่แล้วนี่ งั้นแสดงว่าเราจะต้องเอาอันใดอันหนึ่งให้เขา ลองให้ทุกอันเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ สีเขียวเหรอ คือถ้าให้อันนี้จะดุ อันนี้ก็ดุ อันนี้ก็แสดงว่าเราน่าจะต้องปลูกสีเขียวครับ และทำให้เขาตัวเล็กลงเฉยๆ คิดว่านะ อ่ะลอง พูดแล้วก็ลองเลย มาเก็บทีละอัน ปึ๊บ อันสุดท้าย จึ๊บ เอา หรือเราต้องให้ทุกอัน น่าสนใจ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองให้อันนี้ แล้วก็อันนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วปิดท้ายด้วยอันนี้ ฮะ <sighs> หลังๆมามันไม่ค่อย make sense เลยอะ <laughs> คือไอเห็ดสีฟ้ามันคือเห็ดประเภทเวทมนต์ใช่ไหมแบบสิงโต ถูกสาปให้เป็นแมวฮะ แมวที่บ้านถูกสาปให้กลายเป็นสิงโตพอกินเห็ดเข้าไปก็จะหายเออ ดีเว้ย <laughs> โอเคตอนนี้นะครับก็มีผู้ชายคนเดิมที่เราเคยเจออ่ะถ่ายใส่ชุดสูทหล่อๆไม่เกี่ยวเนาะ <laughs> ตอนนี้เรามีรองเท้าบูทนะครับแล้วก็หนังสือ แล้วก็แบตเตอรี่ ชุดพวกนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะเอารองเท้าบูทไหมพวก หนังสือล่ะ มันจะเกี่ยวอะไรกับแมวนะ อันนี้เราไม่สามารถหยิบได้แล้ว และเนี่ยขึ้นไปด้านบนวะไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลย หมอน วีที่เปิดไม่ได้ลืม เออเราต้องเอาบางอย่างใส่ถังขยะไปก่อน อ่ะใส่ชุด <laughs> เซ็กซี่บันนี่ เซเอ้ยโอเซเลยโอเคเซ็กซี่บันนี่ไม่เกี่ยวเทเลทับบี้ เอ๊ะทำไมเทเลทับบี้นิ่งอะ แสดงว่าเทเลทับบี้นี่ต้องมีบางอย่างต้องมี something อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วใส่บูทไหม หนังสือ ฮะ What the ไม่ใช่เทเลทับบี้แต่คือเอเลี่ยน แล้วพอใส่แบตเตอรี่ก็ถูกดูดขึ้นมาข้างบนโดยยานหรือเปล่าแล้วก็เอาแมวลงมา ฮะ โคตรมีเหตุผลเลยโอเคด่านสุดท้ายสักทีนะครับปวดหัวแล้ว <laughs> ด่านที่20แล้วนะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยแต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเอาขนแมวใส่ลงไป กระดูกหมาเออกระดูกหมามันก็ต้องได้หมากระดูกหมาได้หมาขนแมวก็ต้องได้แมวสิ แล้วก็ เอ๊ะเอาอีกแล้วนะครับเราเจอ ตัวนี้อีกแล้ว ฮะ ผมหวังว่ามันคงไม่เล่นมุกเดิมนะ ลองอ่ะลอง I am <laughs> alien baby โอเคเปลี่ยนมุกละ อ่ะนั้นเราเอานี้ใส่ลงไปก่อน ใส่ตามได้ไหม ได้กลายเป็นสิงโต นี้ปุ๊บหยิบอันนี้ออกมาไว้ด้านข้างได้ไหมไม่ได้ โอเค ก็เอากระดูกหมาอันนี้หยิบไม่ได้แล้ว หรือว่ามันต้องหยิบจากหมวกเลยอันนี้แค่เอามาหลอกเราเฉยๆ เดี๋ยวนะ ผมเห็น อ่ะฮะ มีไม้ดาวแล้วไงต่อ นี่เปล่า ใช้คาถาวิงการเดียมเลมิโอซาแล้วก็กดออกมา สุดยอดครับ เราจบด่านที่ 20 แล้ว ใช่ไหม ใช่นะฮะ หมดแล้ว หมดแล้ว ฉันรักเธอหมดใจ ทุ่มเทไปทุกอย่าง ถุย แต่สิงโตที่ผมยังงงอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราลองกลับมาอีกสักรอบหนึ่ง รอบเดียวเท่านั้น <laughs> ก็เหมือนเดิมนะฮะ ใครรู้ก็เม้นบอกแล้วกันนะครับ แป๊บ มาตรงนี้ แป๊บ คือยังไง มันก็เหมือนเดิม แล้วก็โดนโฮกปิ๊บ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปหาดูวิธีตอนรับหลัง และถ้ามันได้เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิป short และลงแล้วกัน หรือถ้ามีคนบอกเดี๋ยวผมก็จะมาทำตามนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องการจะออกจากตรงนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จบด่านที่ 20 ของ Chapter 1 แล้วนะฮะ ต่อไปเป็น Chapter 2 นะครับ เป็น Pet Hospital นะฮะ หรือก็คือโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ก็คือ 21 ถึง 40 เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็น 4 คลิปของเกมนี้นั่นเอง ก็ฉีกจากคอนเซปต์ของ playlist ที่ชื่อว่าคลิปละเกมเลยนะฮะ งั้นเรามาเปลี่ยนกันดีกว่า เรามาตั้งกฎใหม่กันเลยดีกว่า คือชื่อ playlist เนี้ย ชื่อซีรีส์เนี้ยผมก็จะให้ชื่อว่าคลิปละเกมเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคอนเซปต์ตรงที่ว่ามันจะไม่ใช่คลิปละเกม แต่อาจจะเป็นว่าเกมเดิมๆเนี่ยอาจจะได้เล่นซ้ำอะไรอย่างนี้ละกัน โอเค ก็ตามนี้ละกันนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้กันเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ และถ้าหากว่าอยากเล่นก็สามารถแวะมาได้ที่ Y8 นะครับ แล้วก็พิมพ์เลย Find Cat นะครับ มาปวดหัวด้วยกันนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็ตุบๆแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ